ครับ สวัสดีครับ กลับมา ดูกันอีก คลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ที่เราทำการต่อแบบครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือกล่องควบคุมอุณหภูมินะครับ สายยาว 10 เมตรนี่สายยาว 10 เมตรนะครับ แกนยาว 50 เซนนะครับนี่แกนที่ปักลงไปในตัว ภาชนะทำความร้อนนะครับ 50 เซนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีจุดต่อระหว่างสายนิดนึงนะครับ เอาไว้สำหรับต่อสายเทอร์โมคัปเปิลนะครับ กับสายที่ยาว 10 เมตรตัวนี้นะครับ อันนี้เราทำการทดสอบดูนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่ความยาว 10 เมตร นะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสีแดงคืออุณหภูมิ ที่เขาวัดได้นะครับ ส่วนอุณหภูมิสีเขียวคืออุณหภูมิที่เราตั้งค่านะครับ เห็นไหมฮะ สภาวะปกตินะครับ จะขึ้นถ้าเขาจุดนะครับ solenoid valve ไฟสีส้มติดนะครับ ไฟสีเขียวติด แสดงว่าเขาจุดติดนะครับ อันนี้ นะครับ ทดสอบแบบ full step นะครับ นะครับ เขาจะเป็นระบบการจุดอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความ safety เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัว solenoid valve ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาจุดไม่ติด solenoid valve จะทำการตัดไปเลยนะครับ แก๊สจะอยู่ตรงแค่ จุดทางเข้าของตัว solenoid valve เท่านั้นนะครับถ้าไฟดับนะครับ solenoid valve ก็ปิดนะครับ เพราะว่าปกติ solenoid valve ตัวนี้จะทำงานแบบปกติปิดนะครับ นะฮะ โอเคครับ ก็เป็นการทดสอบนะครับ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ